I am Phiangfah.
กดติดตามตรงนี้ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am เพียงฟ้าค่ะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า แฮนด์สปินเนอร์ รุ่นมาตรฐาน กับรุ่น ห้า แฉก อันละ สามสิบ บาท และแบบมีไฟ อันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แบบไหนจะหมุนได้นานที่สุดค่ะ และท้ายคลิปเรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกอีกเช่นเคยค่ะ ใครดูไม่จบถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะ รอติดตามกันด้วยนะคะ อันดับแรกเรามาดูกันก่อนนะคะว่า แฮนด์สปินเนอร์ อันละ สามสิบ บาทอันนี้จะหมุนได้นานกี่นาทีค่ะเห็นถูกๆแบบนี้แต่เจ๋งนะคะ ขอบอกครึ่งนาทีผ่านไปยังแรงดีไม่มีตกเลยนะคะหมุนสวยด้วยนะคะ เล่นไฟมากๆเลยค่ะหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ยังคงแรงดีเหมือนเดิมค่ะเริ่มแรงตกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะได้นานที่สุดเท่าไหร่หนึ่งนาที ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า วินาทีค่ะ เกือบนาทีครึ่งเหมือนกันนะคะเนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ กับราคา สามสิบ บาทค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ ว่า แฮนด์สปินเนอร์ รุ่นมาตรฐาน รุ่นราคาถูก และแบบมีไฟ แบบไหนจะหมุนได้นานที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และกิจกรรมวันนี้เราจะถามว่ารุ่นไหนหมุนได้นานที่สุดและหมุนได้เป็นเวลากี่นาทีกี่วินาทีค่ะ ปิดกิจกรรมในวันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ เข้ามาเม้นต์กันเยอะๆนะคะ ผู้ที่ตอบได้ใกล้เคียงที่สุดคนแรกรับรุ่นมาตรฐานไปเลยทันทีหนึ่งอันค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องน้องเพียงฟ้าไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้ก่อนใครค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย